พ่อคะสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโคมพันตุลากัน อี พี นี้ สี่ร้อยสามสิบสาม แล้วค่ะ มาดูคุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อโคมพันเฮ็ดตีนตะกร้าเด้อค่ะพี่น้อง คุณอาได้หลายตีนแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่เหลานะคะ ต้องเหลาแหลมๆก่อน ครูฤทธิ์ก็จะเป็นคนเจาะรูให้พ่อ พ่อก็จะผ่า ไม่น่าจะนอนนะ ถ้าไม่เสร็จอะเนี่ย นั่งนานปวดเอวพ่อต้องพักนะคะ พ่อจะพักตอนกินข้าวไม่ได้นะ แล้วก็ปลุกกินข้าวไม่ยอมลุกอีก สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการดักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่นค่ะ
เฮ็ดโดนละวานได้หลายมื้อเลย
ฮะ
เฮ็ดโดนละวานได้หลายมื้อละ
ได้หลายเติบแล้ว พัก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 
เราคนไป
พัก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ เหนื่อยแล้วใช่ไหม พบกันคลิปหน้านะคะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ ให้พ่อไปพักก่อนค่ะ
ลุกขึ้นได้บ่
หนึ่งสองสามอึบหัวด้วน
เออเออมัน
โอ้โห
แล้วก็ลุกขึ้นมา
อืม โอเคค่ะ ไป
ล้มทวดรถ
แหม่
แล้วมีดีได้เลย
จ้า เดี๋ยวหนูเอาออกให้นะพ่อนะ นี่ค่ะ ผลงานของคุณพ่อ ทีนี้ก็จะมาเหลาด้วยค่ะ
มียาวิตามินกินดิ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
นี่กระเป๋าเนาะ
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขอบคุณ เอฟ ซีทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ
ลมไม่กินเลย มาซื้อมาไว้หรือหลัง
ช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ
ซื้อมาไว้บ่
นี่ค่ะทำตีนตะกร้าค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องโคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ
เฮ็ดก็พวกเก๊กๆก็มือ
อันนี้ทำเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เหลา นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เจาะรูค่ะ เป็นการทำตีนตะกร้าเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้พ่อไปพ่อพ่อไป
ย่างเลยกับมือจ้ะ
พักแล้วค่ะ พ่อไปนอนพักค่ะ ตอนนี้ค่ะ
ย่างออกไปหน้าบ้านมามือ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะนี่ผลสำเร็จของงาน สุดยอดเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ